สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัทโอฬารให้ลูกค้าได้ชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ Mitsubishi Lancer นะครับ New Lancer ปี 05 ป้ายลิ บริษัทโอฬารให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เป็นรถ Lancer Mitsubishi เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถกัน ผ้าออก เปิดฝากระโปรงรถดูนะครับ แผ่นกันความร้อนของท่านเนี่ยมันเก่าชำรุดแล้วนะครับ เก่ามากแล้ว ก็นึกถึงบริษัทโอฬารนะครับ ที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง คือโดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับโดนความร้อนต้องไม่กรอบไม่แตกไม่ละลาย อายุการใช้งานนานมาก นะครับ ทำไมต้องติดน้ำไม่เสีย โดนความร้อนต้องไม่แตกไม่กรอบในห้องเครื่องมันร้อนมากนะครับ ถ้าวัสดุที่ไม่ดีจริงไม่ทนจริงเนี่ยโดนความร้อนมันจะเสียหมด นะกรอบละลายหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานก็จะสั้น ทางเราไปแล้วเนี่ยอายุการใช้งานยาวนานนะครับ พิสูจน์มาแล้วนะครับ ผลงานติดตั้งเรียบร้อยนะครับ 30 กว่าปี จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุด ติดต่อ 0898889000 นะครับ ลูกค้าที่เพิ่งจะเข้ามาชมนะครับ เรากำลังทำการติดตั้งแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถนะครับ เป็นรถคันนี้เป็นรถมิตซูบิชิ แผ่นความร้อนเดิมเนี่ยมันเก่าหมดแล้ว ขาดชำรุดโอฬารเข้าไปนะครับ บริษัทเราขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง อายุการใช้งานยาวนาน ติดตั้งแล้วใช้งานได้ ปี 09 ก็เสร็จแล้วนะครับ ท่านใช้รถรุ่นทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่เนี่ยก็เปิดฝากระโปรงดู ถ้าแผ่นเดิมเก่าชำรุดแล้วก็ติดต่อเข้ามาที่บริษัทโอฬารช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุด ติดตั้งใช้เวลาแค่ 40 นาทีต่อคัน อยู่ปากซอยอินธรรมระ 38 นะครับ ลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ ราคาพิเศษนะครับแล้วเป็นวัสดุที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างยาวนานใช้งานได้นานมากนะครับ วันนี้เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ